สวัสดีค่ะ นี่น้องหมากหอมนะคะ มานอนให้ท่าหมานะคะ ดูสิคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น้องหมากหอมมานอนให้ท่าหมานะคะ นี่ค่ะ สามเสือนะคะ นี่ค่ะ เด็กน้อยๆ น่ารักน่ารักนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าหัวโนนะคะ ไม่รู้ว่าอะไรกัดหัวโนเลยนะคะ แต่ก็ใช้สมุนไพรหายยุบแล้วนะคะ ตอนแรกนึกว่าเสียชีวิตเหมือนกันนะคะ ชื่อว่าหัวโน นี่ชื่อว่าสีนินนะคะ นี่ค่ะ น้องเล็กกับพี่ใหญ่นะคะ น้องเล็กกับพี่เสือ เห็นไหมคะ นี่ หมาเล็กหมาน้อยนะคะนี่ <laughs>